ไม่อยากขึ้นเอาไปไปน้ำตกสปันกันดีกว่า ออกกำลังกายบ้าง
อะไรของเขางง
กลับไปกินข้าว <laughs> แล้วทำไง
จะกินอย่างเดียวเลย
อ้าว ทางไหนรับประทานแล้ว
ทางนี้ดีกว่าทางนู้นมันชันนู่นนะ
ทางกลับทางกลับในทางกลับ
ทางนี้มันชัน นี่แล้วริมน้ำเนี่ยก็ได้ยินเสียงน้ำตกแล้วเนี่ย
เออ ถูกมันต้องพยายามหน่อยเนาะ มันของสวยเนี่ยไม่ใช่ง่าย
อืมใช่ บอกแล้วยายเดินไม่ไหว นี่โหบอกว่า จุดชมวิวสวยมาก
ๆเออเดี๋ยวไปช่วย อ๋อต้องขึ้นไปทางบนอ๋อนี่ไง
นี่เออ เฮ้ย
อ๋อต้องไปทางนู้นเหรอ อันนี้น่าจะไปทางเล่นน้ำมาลงไปข้างล่างเล่นน้ำ เออ นี่ไงคุณยายไม่ขึ้นมา
คน เขาขี่มอเตอร์ไซค์มา
เออ เดี๋ยวแวะแวะถ่าย
เรายังรู้
คุ้มอยู่เดี๋ยว อยากรู้ว่ามีกี่ชั้นเนี่ยปกติน้ำตกมันจะมีหลายๆชั้นนะ
ดีแล้วที่เขาไม่มานะเขาเดินไม่ไหวจริงอ่ะ
<laughs> เรายังไหวอยู่ <laughs> ก็เดิน เดี๋ยวเขาจะไม่ได้เห็นอะไรแบบนี้เลยเดี๋ยวแก่ก็หมดหมดแล้ว หมดแรง
ชอบอย่างเงี้ย
เออ สวยมาก
ใหญ่มาก
น้ำตกสปัน
เราค่อยๆเดินไปไม่ต้องรีบ
มาเล่นแก้ร้อนกันนะมั้ง
อืม เขาคงเล่นน้ำกัน เดินไปเหรอ
เดินไปเลยเราค่อยขึ้นเดิน
เขาเล่นอยู่ มีทางเดินอีกจะไปไหม
ไปไปอีกหน่อยก็ได้ไปขึ้นไปอีกจุดหนึ่ง
เราไปไปไปทางลัด
ทางลัดเลย <laughs> ตะกี้ยังบ่นว่าชันอยู่เลย <laughs>
เดี๋ยวนี้มันก็เป็นทางน้ำไหลเลย
อ่าเป็น อากาศหายใจเต็มปอดเลยนะ
จุดที่สวยมันอยู่ตรงนู้นนะที่เห็นน้ำตก
ใช่ อันนี้มันยอดน้ำตกแล้ว ถ้าจะปีนขึ้นให้สุดมันจะสวยสุด คงยาก เราเอาแค่อีกแค่ชั้นหนึ่งก็พอ
เริ่มเหนื่อยใช่ไหม
เออ ไม่ไม่นะครับถ้า ถ้าบอกว่าเริ่มเหมือนก็เริ่มนะครับแต่ว่า
เออไออย่างเงี้ยมันคือหวายใช่ไหมไม่ไม่ใช่เถาวัลย์ที่ตัดออกมาแล้วมีน้ำใช่ไหม
ใช่ครับอย่างนี้เลยครับเฮ้ยไม่ใช่อันนี้เป็นต้น
มันมันคือต้นหวาย
เอ่อต้นหวายต้นหวาย เสาร์อาทิตย์คนน่าจะเยอะนะครับ
มันเป็นน้ำตกไม่ ไม่ใหญ่
นี่อาจจะใกล้ชั้นสองแล้วครับ นี่ไง เห็นโค้งแล้ว
ดีแล้วที่ยายไม่มา
<laughs> เดี๋ยวบ่นยาว
ยายมาอยู่แค่บันไดขั้นแรกก็ไม่ไปแล้ว
<laughs>
เอาไงจะไปต่อหรือพอแค่นี้
ไปต่ออีกนิดนึงขอขึ้นยอดดูหน่อย ขอดูยอดสักหน่อย ต่ออีกนิดนึง แต่ว่ายังเดินไหวเดินหน่อย เหมือนโค้งที่เรามาวันนี้เลยเนี่ย อ๋อหมดโค้งแล้วเนี่ย
ทางลงนะ
อ๋อทางลงแล้วนี่ไง
เรา
ส่วนใหญ่เขาก็ขึ้นกันชั้นๆนี้เล่นน้ำ
เราจะไม่ลงแล้ว
<laughs> ลงไม่ไหว
ลงไหวเดี๋ยวตอนขึ้น
<laughs>
อ๋อดูทางก่อนมัน
มันขึ้นลงมันลงลงก็ขึ้น
อันนี้เป็นทางลงแล้วอันนี้เราขึ้นแล้ว
แค่นี้พอแล้ว หมดแรง ถ้ามีแบบทางไหนจะเดินขึ้นให้สุดเลยนะ
เวลาเดินป่าถ้าน้ำเราหมดเนี่ยเจออย่างเงี้ยเราก็กินเราก็ต้องกิน
ต้องกินต้องกิน กินฉี่ไม่เจออะไรก็ต้องกินฉี่ก็ต้องกิน
กินฉี่ยังไม่เจอ มันไปไกล
ไกลไกล
ไม่ไม่ไปแล้วนะ
ไม่ไปแล้วพอ
<laughs> ไป
ไม่แปลกหรอกสองคนเขาไม่มา
เวลายังเหลือเฟือ
เพิ่งกี่โมงเอง
เดี๋ยว
เพิ่งสามโมงเองครับ
เขามาพักเอาบรรยากาศ
ใช่
สถานที่ท่องเที่ยวมันไม่มีมีน้ำตกที่เดียว
ปกติเนี่ยเขามาเนี่ยเขาปีนน้ำตกวันหนึ่ง เรื่อยๆ พิชิตยอดไง น้ำตกมันจะมียอดนะ
เออใช่
มันจะต้องจะมาพิชิตยอดกัน
ถ้าไม่ไหวแล้วก็พอนี่เราก็อยากจะเป็นผู้พิชิต แต่ไม่มีรางวัลให้
<laughs> เฮ้ยไหน
<laughs>
เออแล้วแบบว่าเขาจัดงานแข่งขึ้นบนได้เงินสักหมื่นสองหมื่นนะโอเคอยู่ <laughs> เราปีนแน่นอน สู้เว้ย
ดูไว้
ไม่ได้กูต้องเอาไปถึงอ่ะ <laughs> ได้มาเสียหน้าหน่อย
ก็เย็นอยู่อากาศก็เย็นอยู่โอเคอยู่ ในนี้ไม่น่าจะมีสัญญาณ